วันนี้จะมาทำซั่วขนมจีนนะฮะ แบบยั่วๆลิ้นนะฮะ นี่ปลาร้า ปลาร้า ยี่ห้อ ตำทะลวงนะฮะปลาร้ายี่ห้อตำทะลวงนะฮะ เราจะมาทำ ซั่วขนมจีนนะฮะทานกัน มาดูกันฮะ อันดับแรกนะฮะ ใส่ปลาร้าลงไปก่อนนะฮะ ใส่ปลาร้าลงไปเลย นะฮะใส่ปลาร้าลงไปเลยเยอะๆเลยฮะ ปลาร้า โอเค นี่นะฮะน้ำปลาร้า ตามด้วย พริกเลยนะฮะใส่พริกลงไปเลย นี่นะฮะพริกลงไปเลย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะฮะไม่ชอบเผ็ดก็ ใส่น้อยนะฮะอ่า ตามด้วย นี่นะฮะ น้ำตาลนะฮะใครชอบหวานน้อยหวานมากก็แล้วแต่นะฮะ เอาแบบ เน้นเครื่องฮะใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ก็ ผงนัวนะฮะ แล้วแต่ชอบนะฮะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มาก แซ่บมาก <laughs> แล้วแต่ตามใจคนชอบนะฮะโอเค นะครับ แล้วก็นี่ฮะ น้ำส้มสายชูนะฮะ ตัดลงไปนิดนึงให้มีรสเปรี้ยวนะฮะ โอเคนะฮะ คนนะฮะคนให้เข้ากันนะฮะ โอเคคน คนให้เข้ากันนะฮะ เราบอกว่า ตัวนี้รับรองได้นะฮะ นะฮะ โอเคฮะ นี่นะฮะ รสชาติอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค นะฮะ นะฮะ แล้วก็ แล้วก็โทษทีฮะแล้วก็ นี่เลยนะฮะ ใส่พริกลงไปด้วยนะฮะพริกลงไป พริกลงไป พริกลงไปนะฮะ โอเคนะฮะโอเค น้ำลายสอฮะ เดี๋ยวลองดูรสชาติจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อื้อหือ ออกคล้ายๆกับ รสชาติเหมือนกับอ่าน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอ่ามะม่วง ออก รสชาติแบบไอ้น้ำจิ้มมะม่วงออกเผ็ดหวาน เผ็ดหวานเปรี้ยวนิดๆนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับชอบเค็มชอบหวานชอบเปรี้ยวก็แล้วแต่นะฮะปรุงแต่งได้นะฮะแล้วแต่ชอบปรุงแต่งเอาเองได้ นะ แต่ผมชอบออกหวานหวานเค็มๆนิดๆนะฮะ ปลาร้าปรุงรสตำทะลวง ตำทะลวงนะฮะ เจ้านี้ผมว่าปลาร้าเขามันโอเคนะฮะอร่อยดี ใส่เค็มแต่ไม่โดด เค็มแต่ไม่โดดหอมอร่อย กินแล้วรู้สึกว่าเออ ติดลิ้นดีฮะรู้สึกรสชาติมันก็โอเคนะ อร่อยดีกินหลายขวดแล้วหมดไปหลายขวดแล้ว หมดไปหลายขวดอร่อยดีฮะ ถ้าเรา น้ำนี้นะก็เพิ่มน้ำนิดหน่อยนะครับใส่น้ำร้อนนิดหน่อย ใส่น้ำร้อนลงไปนิดหน่อย โอเค นี่นะฮะ โอเค เราจะมาใส่ขนมจีนกันนะฮะ ใส่ขนมจีนกันเลย นี่นะฮะ ใส่ขนมจีนลงไป นี่นะฮะ ใส่ขนมจีนลงไปเลย นี่นะฮะ นี่นะฮะ โอ้โหสีสันเป็นไงบ้างครับ รสชาติ <laughs> น้ำลายเริ่มฟองแล้วใช่ไหม โอ้ วาย